โอเคครับทุกคนผมได้ทำการโหลดลิงก์นะครับและติดตั้งนะครับตัวเกมลื่นของ Roblox มาแล้วนะครับก็ โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาแจกตัวเกมนะครับ Roblox นะครับ V แปด นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูอ่าตัวเกมนะครับที่มันลื่นๆนะครับก็ดูอันเก่าก่อนนะครับของตัว Play Store นะครับ นี่นะครับก็จะแหลกๆนะครับเออเออนิดหน่อยนะครับผมนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันเก่านะฮะอันนี้ที่โหลดมาจาก Play Store นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่า ตัวเกมลื่นนะครับ V แปด ที่ผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับว่ามันจะลื่นขนาดไหนโอเคเราไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนผมได้ทำการโหลดลิงก์นะครับและติดตั้งนะครับตัวเกมลื่นของ Roblox มาแล้วนะครับก็ ดูนะครับก็จะผมว่ามันลื่นขึ้นนะลื่นขึ้นเยอะด้วยนะครับผม เป็นไงท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากโหลดนะครับก็ลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็สุดยอดเลยไหมล่ะท่านผู้ชม นี่นะครับความลื่นมันก็ผมว่าลื่นแบบลื่นเยอะขึ้นมากเลยนะครับ เทียบกับอุ๊ย เทียบกับอันเดิมก็ ผมว่าลื่นขึ้นมานะนิดหน่อยนิดหน่อยอาจจะนิดหน่อยนะฮะ อุ้ยแหลกแหลก มันอาจจะมีแหลกบ้างครับโทรศัพท์ผมกากไงเออ นะครับประมาณนี้นะครับ ผมว่าลื่นขึ้นเยอะนะครับ โอเค สำหรับใครที่อยากได้ก็ไปโหลดอะไรพวกโง่อืมเดี๋ยวขอแปลงร่างโชว์หน่อยละกัน เป็นไงได้สาวหล่อเท่นะครับ ให้ผมว่าลื่นลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับและสำหรับใครที่ชอบมากๆนะครับก็กดกระดิ่งอืมกดกระดิ่งกดกระดิ่งเป็นไหมพวกโง่ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผู้ชม